น้องนุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้เดี๋ยวรบกวนเวลาทำงานมา coaching กันเนาะ
ค่ะ
โอเคเป็นไงบ้างช่วงนี้ฝน
ไม่ตกแล้วใช่ค่ะแต่ว่าอากาศก็ร้อนเหมือนเดิม
ไม่ตกแล้วใช่ อากาศร้อนจริงแต่ว่าบ้านพี่ต้นไม้พี่เหี่ยวมากขนาดไม่ตกไม่กี่วันเองนะแล้วเหี่ยวเลยนะโอเคน้องนุ่นจำได้ไหมว่ารอบที่แล้วเราคุยกันเรื่องอะไร
การจัดเก็บข้อมูลของลูกค้าค่ะพวก PDPA แล้วก็พวกเอกสาร reuse ค่ะ
ก็คือให้ใช้ reuse
ให้ทำลาย ทำลาย
ให้ทำลายเนาะแล้วก็เราสามารถแชร์ข้อมูลในส่วนของ password ให้ผู้คนอื่นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอเคก็ในส่วนของ Data Privacy เนาะแล้วก็ PDPA อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็พี่ก็ดูแล้วล่ะของเราก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงตัวการตรวจสอบลายมือชื่อลูกค้าก่อนทำธุรกรรมนะครับน้องนุ่นจำได้ไหมก่อนหน้านี้พี่เคยสื่อสารเรื่องอะไรไปที่เป็นเคสที่เป็นความเสี่ยงของธนาคาร
ค่ะ ค่ะ ที่เป็นเคสตัวอย่างก็คือจะมีลูกค้าที่เป็นพนักงานการเงินของบริษัทค่ะก็คือเขาปลอม ลายเซ็นบนหน้าเช็คมาค่ะแล้วก็ตำรวจก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นลายเซ็นปลอม
ครับ 500กว่ารายการเลยเนาะ
ใช่ 500
นานมากแล้วนะพี่จำถ้าจำไม่ผิด
ตั้งแต่ 2017
2017จนถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมครับก็เคสนี้ก็เหมือนที่บอกนั่นแหละว่าทางตำรวจเขาสืบตรวจสอบแล้วว่าลายมือชื่อแบบปลอมมาจริงไม่เหมือนกับที่ให้ไว้กับธนาคารเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทางส่วนงานแล้วก็มีในส่วนของพนักงานต้องตรวจสอบลายมือชื่อให้ตรงกับตัวอย่างก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งอะลองอธิบายให้พี่ฟังซิในส่วนของตัวนี้ทำยังไงบ้าง
ก็คือถ้าลูกค้ามาถอนเงินก็ตรวจสอบ ยืนยันตัวตนลูกค้าก่อนให้ถอดแมสแล้วก็ตรวจสอบพวกส่วนสูงอะไรด้วยว่าใช่ตามบัตรประชาชนไหมแล้วก็ลายเซ็นข้างหลังสมุดค่ะ
ครับ
ให้ตรงกับที่ลูกค้าเซ็นใบถอน
อืมถ้าเป็นลูกค้าตัวเองสมมุติเนาะลายมือชื่อที่ให้ไว้กับธนาคารไม่มีคำว่านาย ถ้าลูกค้ามาถอนเขียนนายได้ไหม
เขียนตามข้างหลังสมุดเลยค่ะ
เท่านั้นเนาะแต่ว่าถ้ายศได้ไหม
ใช่ค่ะ ยศหนูก็ให้เขียนตามหลังสมุดเหมือนเดิม
อ๋อโอเคอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าในส่วนของ
ข้างหลังเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นใช่
ให้ตามนั้นโอเคก็คือให้มันตรงกับลายมือชื่อข้างหลังมากที่สุดเนาะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างของเรามันจะมีกรณีที่ประมาณว่าลูกค้าถอนเงินเป็นคนแก่ก็ได้คนแก่มาอย่างเงี้ยแล้วลายเซ็นเพี้ยนหนูทำยังไง
ลายเซ็นเพียนถ้าเจ้าตัวมาเองก็มีสแกนหน้าค่ะ
ครับสแกนหน้ายืนยันเนาะว่าลูกค้าทำธุรกรรมเองแต่ว่าถ้าไม่ได้มาเองล่ะ
ใช่ว่ามาเอง ต้องให้ผู้ช่วย call back ค่ะ
ก็อาจจะเป็น call back เพิ่มเติมเนาะ
ถ้าเป็นมอบอำนาจ
โอเคก็ถือว่าทำถูกต้องทีนี้มีประเด็นในส่วนของเช็คล่ะ
เช็คก็ต้องให้พี่ เขาตรวจสอบลายมือชื่อให้ก่อนบนระบบ EFS ค่ะตั้งแต่ตำแหน่ง ADA ขึ้นไปค่ะ
ก็คือตรวจสอบได้
ใช่
พี่ยกตัวอย่างอย่างกรณีที่ลูกค้าท่านเนี้ย มาสามรอบสมมุติเนาะรอบเช้าพี่ดูให้แล้วพี่ดูให้แล้ว
ในวันเดียว ค่ะ
ใบที่สองไม่ต้องดูได้ไหม
ต้องดูเหมือนเดิม
ต้องดูเหมือนเดิมดูทุกลายเนาะ
ใช่ ดูทุกใช่ค่ะ
แล้วกรณีที่พี่เป็นคนเซ็นหน้าเช็คเนาะว่าตรวจสอบลายเซ็นแล้วทีนี้บุคคลอื่นให้ไหลได้ไหม
ให้ไหลได้เพราะว่าตรวจสอบลายเซ็นแล้ว
โอเค ก็คือใครตรวจสอบก็ได้เนาะแต่ว่า
แล้วก็ต้องเซ็นให้ด้วยว่าใครตรวจสอบ
ตรงไหน
ตรงข้างล่างเช็คค่ะ
ข้างเช็คมุมขวาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ถือว่าครบถ้วนเนาะทีนี้ รู้ไหมว่าทำไมถึงต้องมาตรวจสอบอะไรแบบนี้มากเพิ่มขึ้น
ป้องกันความเสี่ยงว่าปลอมลายเซ็นมาค่ะ
ใช่เพราะว่าน่าจะโดนไปเยอะเหมือนกันนะตั้งแต่ปี2017เนาะกี่ปี6-7
2017
ปี ก็น่าจะหมดไปเยอะเหมือนกันแต่ทีนี้ก็เหมือนที่เราทำนั่นแหละว่าเราทำถูกต้องแล้วว่าเวลาลูกค้ามาถอนเงินก็ถอดแมสตรวจสอบลายมือชื่ออะไรของเราปกติแล้วก็ถ้าเป็นระบบESS ก็คือตอนนี้รู้เคสของทางเพื่อนบ้านเราไหม คล้ายๆกันก่อนเช็คเนาะก็ปลอมมาเหมือนกันเคสนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะ สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงก็ของเราก็พยายาม ให้ถ้ามีอะไรขัดข้องก็เรียกพี่ผู้ช่วยพี่หรือว่าพี่แมนได้เนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ น้องนุ่นลองทวนให้พี่ฟังซิว่าจะเอาการ coaching ในส่วนของการตรวจสอบลายมือลูกค้าตรงเนี้ยไปปฏิบัติยังไง
ก็เวลาที่ลูกค้ามาถอนเงินเราต้องตรวจสอบ ให้ดีก่อนที่จะทำรายการถอนให้เพราะว่าตอนนี้ก็เสี่ยง ค่ะแล้วก็ถ้ามีเช็คมาก็ต้องให้พี่เขาตรวจสอบ ถ้าสมมุติว่าเช็คมันเพี้ยนก็ต้องให้ พี่ผู้ช่วยคอ
ช่วย
ใช่
verify อีกรอบนึง
ใช่
จ้ะโอเคก็พอสมควรมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมที่อยากสอบถามพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะโอเคยังไงวันนี้ ขอบคุณน้องนุ่นมากเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกน่าจะประมาณช่วงสิ้นเดือนหน้าเนาะ
ค่ะ
วันนี้ลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะ ในส่วนของอะไรนะพร้อมเพย์พร้อมเพย์ด้วยจ้ะ
สิ้นเดือน
สักวันที่ปลายปลายเดือนเสาร์ที่26 27ประมาณนั้นเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณน้องนุ่นมากสวัสดีครับ
ค่ะ